สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า มื้อนี้ ว่าก่อน
สวัสดีครับผม พ้อกันแต่เช้าครับมื้อนี้ ยามลอบคือเก่าครับผม
เนาะ
เดี๋ยวลุ้นบ่ฝนเสาเดือนหมานบ่หมานเนาะครับผมมื้อนี้
ไปค่ะ เบิ่ง นี่หลังแรกเด้อจ้ะ
หลังแรก โอ้ย
บรรยากาศยามเช้าๆ บ้านเฮาเด้อพี่น้องจ้า อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าค่ะ ไอ้เป็นจะได้ไอ้ อุ้ย
อุ้ย น้ำแห้งจริง
บ่
น้ำแห้ง น้ำแห้ง อุ้ย
โอ้ หลายอยู่ อุ้ย มีกบนำ
กบ
กบอีกแล้ว อุ้ย กบสอง
ได้กบสองเนี่ย
อู้น่า
นี่นะ
นั่น
นั่นน่ะ โอ้น่ะ กบสองเป็นดองๆ เลย โอ้
<laughs> กบสอง
กินเลย
คิดว่าจะอ้วน ตัวอ้วนตุ๋ยเลย
อ่ะ บ่ผีได้กบเด้อ
โอ้ย ไปแล้วถุงมาสั่งใส่กบ
ใส่ที่หมดเลย
เฮ้ย ตายคือตายหึ กบเลยสิโดดออก โอ้ น้ำบก ปลาเพิ่นบ่สวยเลย รอบนี้ นี่ มีกบสองตัวจ้า แบบหมาน วันนี้ยินเสียงปลาหน่อยเนาะ เพิ่นก็มาเข้ารอบ นี่จ้ะ เห็นว่าเพิ่นใส่ไอ้แงบหน่อยๆ ถืกเนาะ
แม่น
นี่ไปหาใส่แบบนี้ค่ะ
เอาไปใส่แงบแล้วใส่รอบใหญ่เลย
ใส่รอบใหญ่ อันแงบใหญ่นะ
แงบใหญ่
ไปลุ้นหลังต่อไปค่ะ มาจ้ะ หลังที่สองค่ะ จังใดแบบใดมาลุ้นกัน
เอา ตัวหัวเหยียบเมื่อวานดิ
ตัวหัว
อู้ กบอีกแล้วฮะ
ฮะ
กบอีกแล้ว
กบอีกแล้ว อุ้ย ถือกบอีก อุ้ย มีกบหลายตัว อุ้ย จักตัว
ไหนล่ะ
นี่เด้อ อุ้ย ตัวใหญ่
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง โอ้ อีกตัวหนึ่งไว้ในรถแล้ว ว่ามีถุง ใส่ถุงมือไว้
นะ เบิ่งแงบใหญ่ครับผม
แงบใหญ่
แงบใหญ่
แม่นอีหลีได้อ คือแฮงเนาะ
ใส่ปลาถือกบ
คืออยู่
น้ำยังหลายนี่
มันก็บื้นมาเรื่อยๆ หน่อยเนาะ
แม่น
จะได้เอาหยังไว้กบอ่ะ สามตัวแล้ว ถือเอาไว้เนาะ ลืมถุงจ้ะมื้อนี้ ว่ายังได้ถือมาอยู่มื้อนี้ลืม ปลาก็ได้ทอดมาเลย คือกบ กบ
จับไว้
จับไปเลย เอ้ย นี่จ้ะ
ปลาถือบ่หลายเลย
ปลาถือบ่หลายเลย เพิ่นกิน
ย่านกบ
ย่านกบบ่เข้ารถน้องแดง นี่จ้ะ บรรยากาศยามเช้าๆเด้อจ้ะ แล้ววันนี้แล้วข้าวแล้วน้ำแล้ววันนี้ก็โล่งเลยบัดนี้ นี่ อู้ย ปลา โอ้ น้ำ คือหอ ฮะ
รอบนี้คือจม
คือมิด แม่นเขาว่าฮอยควายมาเล่นเด้นี่
จมมิดอีหลีแท้
หมานบ่ คือสิบ่มี คือมิดมี
จมแท้
โอ้ หมานอยู่จ้ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ถอดหนึ่งอยู่ แต่บ่หอยหลายเติบ
หอยหลาย
เทอยู่พุ่นละ ว่าแต่บ้านเฮาบ่มีผักขะแยงก็มีอยู่เด้ล่ะ กะแท่นี่บักหลายเลย อุ้ย น้ำยังหลายอยู่เด้อจ้ะ น้ำบ่ข้นจักเทื่อ
บ่ถืกกบเนาะรอบ
บ่ถืกกบรอบนี้ ถืกแต่บักหอย นี่จ้ะ ปลาก็ตัวงามๆ ง่ายเนาะ มาจ้ะ มาลุ้นนำกันเด้อค่ะ สิเป็นจังใด สิมิด
ๆ มีลำ ขั้นที่สี่แล้วนะรอบนี้
จ้ะ หลังที่สี่ หมานบ่ ลุ้นนำกันค่ะ อู้ อู้ มีเสียง มีเสียง
นี่
ว้าว อู้ ปลาเข็งตัวงามเลยอ้าย
ใหญ่ ตัวใหญ่ตัว
อู้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวยกแข้งๆ เบิ่ง อู้
อู้ มีแต่ปลาเข็งใหญ่เลย ปลาดุก ปลาสลิด
หลังนี้เมื่อวานก็ถืกสลิดเนาะ ปลาสลิดอยู่มุมนี้แหละนี่ มุมนี้แหละนี่ แจ้นี่แหละนี่ เออ คือแดดออกเร็วแท้มื้อนี้ ว่าสิบ่ฮ้อนคัก บ่ฮ้อนแต่เช้าแท้นี่ จักโมงเองนี่ 7 โมงเอง
ฝนเกือบตก
7 โมง 7 โมง 10 นาที แดดมันว่าเกือบเที่ยงเลยนี่ อื้อ ฮ้อน เมื่อวานก็เก็บข้าวอยู่เบิดมื้อ ว่าสิไปเลาะเบิ่งกบก็บ่ได้เลาะซ้ำน้อยเนาะ เก็บข้าวค่ะ ตากข้าว ปู ข้าวปู อ้าว ปลาสลิดก็มีนะ เฮ้ย เฮ้ย อิหยังโดดออก ปลาดุกเท้า
อู้น ไปจ้อย
เนี่ย นี่ นี่ น่า เรียบร้อย โอ้โห ไกลเกินไป
เกาะ
ก็ออกเลยเงียงเพิ่น
ตัวงาม ไป อุ้ย ปลา
ดุนหลังต่อไปค่ะ ฮะ ยังไง แค่เงียบๆ บอกเพิ่นว่า เพิ่นแอบอยู่หรือเปล่า ผู้เหยียบหอย
เงียบๆ บ่ค่อยเหาะค่อยดิ้น
มิดบ่ ถืกบ่
โอ้ ถืกอยู่
โอ้ โอ้
เอียน
เอียนหรืองู
เอียน
โอ้ ถืกเอียนเสย
ถืกเอียน
บ่ค่อยแล่นคือหมู่บ้านหน่อยเนาะ ปลาเนาะ
มันบ่ล่ม
เออ แม่น เพิ่นบ่ล่ม คันล่มๆ เย็นๆ สิอากาศเย็นๆ นี่เพิ่นเข้าหลายๆ เด้อค่ะ คือหมู่บ้าน พอได้แล้วเช้าแล้วแลงหน่อยเนาะ ใช่หรอก พอได้กับข้าวกับน้ำเช้าแลงอยู่จ้ะ เป็นจั่งใด ออกบ่นั่นอ้ายวะ แล่นออกเลยเด้อหั่น บ่
เดี๋ยวรีบลง
ยังอีกสองหลัง เออ อีกหลังหนึ่งบ่อ้าย ยังอีกหลังหนึ่งอยู่บ่นี่ ลุ้นอีกหลังหนึ่งนำกันค่ะ มาอ้าย อีกหลังหนึ่งจ้ะ
ถืกบ่
ถืกอยู่ เห็นเพิ่นลอยออกจากปากลอบไปหมดเลย
มันคือลอยออกแบบ
นั่นติ เพิ่นออกไปคืนนะข้อยว่า
โดดขามหมด
โอ้ย บ่เข้าซั่นตินะ
ใช่
นั่นเห็นบ่ เพิ่นออกคืนแหม
ถืกตัวเดียว ถืกสองสามตัว
นี่ออกจากปากลอบ มันออกคืน โอ้ รอบนี้บ่ถืก ออกคืน สุเดินยางมาหนึ่งเห็นแล่นออกลุดๆๆๆ ไปใช่ไหมลูกพี่
ปกติสิถืกหลายเด้
แม่น แล่นออกเป็นเส้นเลยวงหนึ่งนี่ เป็นจั่งใดบ่ งานเห็นบ่ เพิ่นบ่เข้า โดดจ้อยออกไปเลย เป็นจั่งใดวะ นั่นเห็นบ่อ้ายนี่ เห็นบ่ นี่ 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 มาดูดซื่อๆ แต่บ่ดูดเข้าปากลอบแหม
โอ้ย หอยมาดัน
นี่ แล้วพอได้ทอด ได้ตำป่น ได้ทอดอยู่จ้ะ ถือว่าหมานอยู่เนาะ อ้าว นี่หลังหนึ่ง ต้องใส่ปูมาใส่ไหวหลังนี่ โอ้ ว่าแต่เบิด หรือมาถือผีล้างผุนบ่ถือ ถือบ่ล้างนี่อู้คือสิสีบ่บิดบ่ดินบ่หยัง บ่ดาว อู้อู้อู้ คืออยู่คืออยู่ ว้าว อู้กระดี กระดีกระเดิด
โอ้ปลากระดีหลาย
นี่ได้เป็นถอดเลย เอ้ยโอ้ยม <laughs> ตะกล่องตัวกันแท้
เอา
โอ้ย
ตะกอกยังไงจังสิตกกระแทกเนาะ
ตะกล่องตัวกันแท้น่ะโอ้ย ข้าตะเหลียวข้าตะเหลียวเพิ่น เออ บังเงาเจ้าของบัง อุ้ยเดียดแห้งอีหลีเสาร์นี้ เฮ็ด
โอ้หอยเชอรี่
เต็มรอบพี่น้องเปิดออกมาหอยเซอรี่ อู้ อันดีตัวหนึ่งอ่ะเหมือนปลาสลิดเลยลายๆอ่ะ
เออนั่น
บ่ เอ้าสุดยอดและจ้ะหมานอยู่ คัดหอยออกโยนลงน้ำคือเก่า ตัวใดหน่อยก็คัดออกปล่อย ตัวใดใหญ่ก็เอาไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะจ้ะ นี่จ้า ยอดใดยอดมันของเฮามื้อนี้ ปลาหลอบเด้อค่ะถือว่าหมานอยู่ค่ะได้ครึ่งถังอยู่เนาะครึ่งถังสี ไปใส่ไว้แล้วก็สิกลับบ้านเนาะค่ะ กลับบ้าน
ไปถือว่าหมานสุดยอดอยู่ดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ก็ได้หลายเวลาอยู่ครับผม ปลางามๆอยู่รุ่นนี้
แม่น
ใหญ่ๆอยู่ปลาเข็งปลานี้เนาะ
ตัวใหญ่
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม มื้ออื่นพ้อกันเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมแต่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไป
ทั้งปลาทั้งกบมื้อนี้ไปเฮา
แมนหมานสองหมานคูณสองคูณสามบอกหอยกับเมียน